ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โฆษกเพื่อไทยสงบศึกก้าวไกลแรกคนละหมัดถือว่าเจ้ากันไปก็ต้องบอกว่าเจ้าหรือว่าไม่กล้านะครับกะว่าจะเล่นเขาเจอเขาสวนกลับในข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเป็นความจริงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่พวกคุณกระทำเจอเข้าไปเรียกว่าหน้าหงายกลับไปเลยไม่กล้าที่จะตอบกลับอีกเลยหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่านะครับวันนี้จะมาบอกว่าเฮ้ยการที่เจ๊งนะครับหรือหมดทุนอะไรเนี่ยนะครับ สิ้นสุดนะครับเจ๊งเนี่ยเพราะรัฐศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเนี่ยก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลยังไม่โดนยุบนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกพรรคอนาคตใหม่โดนยุบนะครับแล้วเติบโตมาเป็นพรรคก้าวไกลนะครับแต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนถูกยุบนะครับแล้วมาเป็นพรรคเพื่อไทยไม่ได้เติบโตแถมตกต่ำอีกต่างหากนะครับแล้วแถมตอนนี้มาตบัดสัตว์นะครับไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามคำพูดนะครับทรยศประชาชนหักหลังประชาชนคิดเหรือครับว่าคุณจะไม่เจ๊งนะครับ20 มิถุนายน 257 ที่รัฐสภานายดนุพรบุญกันเนี่ยสสแบบบัญชีรายชื่อและโฆษกของพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนหลังการอภิปรายในสภาระบุคำว่าเจ๊งซึ่งมีการโยงไปจนถึงคำว่ายุบพรรคว่าจริงๆตนไม่ได้ไปแช่งชักหักเหลี่ยมใครให้ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษา เพียงแต่ตนเห็นว่าพรรคก้าวไกลใช้วาทกรรมคำว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้มาด้อยค่านโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยซึ่งโครงการดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งเวลาที่มีการอภิปรายในสภาจะใช้วาทกรรมมาเราก็พยายามจะให้หาความหมายของวาทกรรมคำว่าเจ๊งที่มีความหมาย หลายอย่างซึ่งเขาตั้งโวหารมาเราก็ตอบโต้ใช้ในสิ่งที่เขาตั้งมาจึงเป็นการอภิปรายออกในลักษณะเช่นนั้นแต่การที่วันนี้ เขาตั้งมาแบบนั้นแทนที่คุณจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยโครงการของคุณดีกลับไม่ทำกลับใช้เป็นแบบนั้นแล้วเจอสวนกลับไปเป็นยังไงบ้างล่ะครับ เมื่อถามว่าหลังจากนั้นจะมีวาทกรรมจากพรรคก้าวไกลนะครับอีกว่ากาฝากประชาธิปไตยนายดนุพรกล่าวว่าเป็นประชาธิปไตยหากฝ่ายค้านบอกว่าตนด้อยค่าเขาครั้งหนึ่งเขาก็ตอบมาครั้งหนึ่ง1-1เสมอกันประชาธิปไตยเป็นเช่นนี้ทุกยุคทุกสมัย เมื่อวานในช่วงเย็นและวันนี้ในช่วงเช้าก็เจอสสพรรคก้าวไกลก็ยังพูดคุยกันแซวกันอยู่ว่าเป็นอย่างไรตนก็บอกว่าทัวร์ลงยังเต็มหน้าบ้านก็ไม่ได้มีปัญหากันนะครับยังแซวสสพรรคก้าวไกลอยู่ เมื่อถามว่าไม่ได้ติดใจอะไรใช่หรือไม่นายดนุพรกล่าวว่าไม่ติดใจอะไรตนเป็นสสมา3สมัยแล้วเห็นมาตั้งแต่สมัยสภาเก่าจนมาถึงปัจจุบันเชื่อว่านี่เป็นความสวยงามของประชาธิปไตยเป็นการอภิปรายกันเมื่อถามว่ามีมุมมองที่บอกว่าพรรคเคยเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่มาแพ้พรรคขนาดเล็กที่เพิ่งก่อตั้งใหม่นายดนุพรกล่าวว่าเรื่องจริงยอมรับ แต่เรายอมแพ้เราจะปรับปรุงให้พรรคของเรากลับมาทวงคืนชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้าขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ชนะเลือกตั้งทำให้เรากลับมามองตัวเองให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นอย่างน้อยเราก็มีการปรับเปลี่ยน คณะกรรมการบริหารพรรคให้เป็นคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นและให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเรายังชนะอยู่ตนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยคงไม่มีการเปลี่ยนอะไรยาก เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็คงจะยังเปลี่ยนอะไรยากแต่เมื่อพรรคก้าวไกลชนะก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นว่า อยู่ว่าปฏิเสธไม่ได้และเราก็ยอมรับความพ่ายแพ้แต่วันนี้เราก็ปรับปรุงของพรรคเราให้ดีขึ้นเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่เรื่องที่จะอภิปรายไม่ติดใจอะไรจริงๆทั้งโฆษกพรรครองโฆษกพรรคก็รู้จักกันเพียงแค่นะครับแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองของที่ตัวเองไม่ได้เคืองอะไร1ต่อ1นายดนุพรกล่าวก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เจอสวนเข้าไปหน้าหงายคุณลิซ่าตอกได้เจ็บมากๆและก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สิ่งหนึ่งซึ่งมันให้เห็นแล้วว่าวันนี้สิ่งที่คุณดนุพรพูดเองอันนี้ก็ยอมรับเองว่าทัวร์ยังลงเต็มหน้าบ้านและเรื่องนี้ก็คงไม่จบแค่นี้อย่างที่บอกว่าวันนี้อย่าคิดว่านักการเมืองพูดอะไรก็ได้แล้วประชาชนไม่สวนเพราะประชาชนก็มีสื่ออยู่ในกำมือนะครับออกมาสวนออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์และออกมาใส่กับนักการเมืองเพราะวันนี้ประชาชนไม่ได้กลัวนักการเมืองไม่ได้สนใจนักการเมืองถ้าทำไม่ดีก็เจอกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ